สวัสดีค่ะ Piano on the Beach เปียโนบนชายหาด บทที่หก ปลาทอง หัวข้อ อะไรผลักดันคุณ โทนี่ โรบินส์ เขียนมานานแล้วว่า เราต่างถูกผลักดันและกระตุ้นโดยหนึ่งในสองสิ่งนี้ ไขว่คว้าความสุข และหลีกหนีความเจ็บปวด นั่นเป็นกรณีเดียวกับที่ผมต้องเผชิญกับความท้าทายในการกลืนปลาทอง ผมกำลังไขว่คว้าความสุขที่ผมคิดว่าจะเกิดขึ้นกับผม เมื่อผมสามารถเป็นคนวงใน ในฐานะผู้กล้าที่สามารถผ่านการทดสอบทั้งหมดที่โยนใส่ผม ผมเห็นว่ามันจะเป็นบัตรของการมีสังคมที่ดี และคิดว่าการที่ผมได้เป็นสมาชิกของสโมสรจะทำให้ภาพพจน์ของผมดีขึ้น แม้ว่าผมจะไร้เดียงสา แต่ยังไงผมก็กำลังไขว่คว้าความสุขที่ผมคิดว่ารออยู่ข้างหน้า เมื่อผมตัดสินใจทำตามความคิดของการเริ่มต้นธุรกิจของผม ส่วนหนึ่งผมกำลังไขว่คว้าความสุขที่ผมมองเห็นว่ารอพร้อมอยู่แล้วในฐานะของเจ้าของธุรกิจ ผมมองว่าชีวิตของผมจะมีข้อจำกัดน้อยลงทั้งในด้านของรายได้และวิถีชีวิต แต่ในขณะเดียวกัน ผมก็กำลังพยายามวิ่งหนีความเจ็บปวดด้วยเช่นกัน ผมต้องการอย่างยิ่งที่หนีจากความเป็นลบและข้อจำกัดของอุตสาหกรรมที่ผมทำงานอยู่ วิถีชีวิตที่ผมสังเกตเห็นจากเพื่อนๆวิศวกรที่กำลังให้กับบริษัทมานานกว่าผมมากนั้น ไม่ใช่สิ่งที่ผมต้องการให้เกิดขึ้นในชีวิตครอบครัวผม หลักการความสุขหรือความเจ็บปวดนั้นเชื่อมโยงกับทุกด้านในชีวิต ยกตัวอย่างเช่น เมื่อเขาหรือเธอเผชิญกับปัญหาการมีน้ำหนักมากเกินไป คนส่วนใหญ่เกลียดการควบคุมอาหารและลังเลที่จะเริ่ม เราดูเหมือนจะคิดว่าเราจะต้องปฏิเสธอาหารอร่อยไปตลอดชีวิต แทนที่จะปรับเปลี่ยนแนวคิดว่าเราสามารถรับประทานพิซซ่าที่แสนอร่อย และของหวานที่น่าลองเป็นครั้งคราว ไม่ใช่ทุกวัน แล้วอะไรคือสิ่งกระตุ้นเราในท้ายที่สุดที่จะก้าวต่อไปในโครงการควบคุมน้ำหนัก บางคนได้รับแรงกระตุ้นจากความเจ็บปวด พวกเขาเบื่อกับการรู้สึกเหนื่อย หรือต้องต่อสู้กับปัญหาปวดหลัง ปวดเข่า พวกเขาเบื่อหน่ายกับความเจ็บปวดที่เราเรียกว่าหงุดหงิด เพราะพวกเขาไม่สามารถสวมใส่เสื้อผ้าชุดโปรด บางทีพวกเขาอาจได้รับผลการตรวจร่างกายที่เป็นลบจากแพทย์ บางทีอาจมีใบกำกับสุขภาพที่แนะนำอย่างหนักแน่นว่าทำเดี๋ยวนี้ พวกเขาอาจจะต้องต่อสู้กับโรคร้าย หรือมีเรื่องน่าตกใจเกี่ยวกับหัวใจของพวกเขา คนอีกส่วนหนึ่งได้รับแรงกระตุ้นจากความสุขที่พวกเขาเชื่อว่าจะได้รับ เมื่อพวกเขามีรูปร่างสะโอดสะองจนได้รับความชื่นชมจากคนอื่น บางคนต้องการมีความสุขจากการสวมใส่ชุดว่ายน้ำใหม่ หรือสูทใหม่ไซส์เล็กลง บางคนต้องการความสุขที่มาพร้อมกับความแข็งแกร่ง มีพลัง และมีสุขภาพดี สิ่งที่สำคัญคือ การตระหนักว่าความเจ็บปวดไม่ใช่สิ่งที่ไม่ดีไปเสียทั้งหมด ความเจ็บปวดบางอย่างสามารถกระตุ้นคุณให้ก้าวสู่เป้าหมายและต้องตระหนักด้วยเช่นกันว่า ไม่ใช่ว่าความสุขจะเป็นเรื่องที่ดีไปหมด ความสุขสามารถทำให้คุณเกียจคร้าน หยุดนิ่งไม่ก้าวสู่เป้าหมาย หรือแม้กระทั่งทำให้คุณล้มเลิกจากเป้าหมายที่สูงขึ้น หัวข้อ ผลลัพธ์ที่ปรารถนาหรือวิธีที่ปรารถนา ในปีคศหนึ่งเก้าสี่ศูนย์ ชายชื่ออัลเบิร์ต เกรย์ ได้กล่าวปราศัยกับกลุ่มนักขายประกันมืออาชีพ ผมได้อ่านคำปราศัยนี้มานานแล้ว และพบว่ามันได้นำเสนอมุมมองที่กระตุ้นผมอย่างมาก หัวข้อคำปราศัยคือปัจจัยร่วมของความสำเร็จ ผมได้อ้างคำของเกรย์ไปแล้วก่อนหน้านี้ ผู้ประสบความสำเร็จสร้างอุปนิสัย และทำในสิ่งที่ผู้ไม่ประสบความสำเร็จไม่เต็มใจทำ เกรย์ได้พูดถึงผู้ประสบความสำเร็จไว้ว่า ถ้าพวกเขาไม่ชอบการทำสิ่งเหล่านี้ สิ่งที่ผู้ไม่ประสบความสำเร็จไม่ทำ แล้วทำไมพวกเขาถึงทำมัน เป็นเพราะการที่พวกเขาทำสิ่งที่พวกเขาไม่ชอบทำ พวกเขาจึงสามารถประสบความสำเร็จในสิ่งต่างๆที่พวกเขาต้องการ ผู้คนที่ประสบความสำเร็จได้รับอิทธิพลจากความปรารถนาในผลลัพธ์ที่เขาต้องการ คนล้มเหลวได้รับอิทธิพลจากความปรารถนาในวิธีการที่ต้องการ และพวกเขามีแนวมีโน้มเอียงที่จะพึงพอใจกับผลลัพธ์ใดๆก็ตามที่พวกเขาจะได้รับจากการที่พวกเขาทำในสิ่งที่พวกเขาชอบทำ คนที่ประสบความสำเร็จมีจุดมุ่งหมายที่แข็งแกร่ง เพียงพอที่จะทำให้เขาสร้างอุปนิสัยในการทำสิ่งที่พวกเขาไม่ชอบทำเพื่อบรรลุจุดมุ่งหมายนั้น แล้วเกรย์ตอบคำถามที่ว่าผมมีครอบครัวที่ต้องเลี้ยงดู นั่นยังไม่เป็นจุดมุ่งหมายอีกหรือ หรือคำพูดเขาพูดว่า ไม่ยังไม่ใช่ด้วยเหตุผลพื้นๆที่ว่ามันเป็นการง่ายกว่าที่จะปรับตัวเองของเราให้เข้ากับความยากลำบากในการใช้ชีวิตที่ไม่ดี มันง่ายกว่าการที่เราต้องปรับตัวให้เข้ากับความยากลำบากในการสร้างชีวิตที่ดีกว่า นี่คือข้อเท็จจริงธรรมดาธรรมดาแต่ลึกซึ้ง ที่พูดมาเมื่อกว่า หกสิบ ปีที่แล้ว ก่อนหน้าที่จะมีอุตสาหกรรม การพัฒนาตัวเอง หรือการสร้างความสำเร็จอย่างที่เราเห็นในทุกวันนี้ ความลับของความสำเร็จอยู่ในการมีจุดมุ่งหมายที่ปรารถนาอย่างแรงกล้า เมื่อคุณมีจุดมุ่งหมายแน่ที่แน่นอน เป้าหมายที่ปรารถนาอย่างแท้จริง คุณจะถูกกระตุ้นให้เอาชนะความกลัว และอารมณ์ความรู้สึกเจ็บปวดอื่นๆ ทั้งหมดคุณจะก้าวข้ามความลังเลสู่การลงมือทำ มาร์ค ทเวน เคยพูดเกี่ยวกับความกล้าไว้ว่า ความกล้าคือการต่อต้านความกลัว เอาชนะความกลัว ไม่ใช่การปราศจากความกลัว ขั้นตอนแรกของการก้าวสู่ชีวิตที่ประสบความสำเร็จและมีคุณค่าความสำคัญคือ ยอมรับว่าความกลัวเป็นเรื่องธรรมดาของชีวิต ซึ่งเราจะต้องพิชิต ขอให้มุ่งจุดสนใจในรางวัลที่อยู่ข้างหน้า ไม่ใช่เหตุการณ์ที่สร้างความกลัว เผชิญหน้ากับความกลัว โดยเฉพาะการเผชิญหน้ากับความกลัวที่มีมาตลอดชีวิต เป็นประสบการณ์ที่สามารถปลดปล่อยให้ปลอดโปร่งได้อย่างมาก ตัดสินใจวันนี้ ฉันจะทำสิ่งที่ฉันเริ่มต้นให้จบ ฉันจะผลักดันไปข้างหน้า ฉันจะก้าวสู่เป้าหมายของฉันแม้ว่าฉันยังไม่มีคำตอบทั้งหมดในตอนนี้ ฉันจะก้าวออกไปสู่สิ่งที่ยังไม่รู้ด้วยว่าความมั่นใจและความกล้าหาญ เพราะฉันกำลังพุ่งเป้าไปที่บางสิ่งที่ปรารถนาอย่างสูงและมีความสำคัญ คิดถึงสิ่งที่คุณต้องการจริงๆ ให้สิ่งนั้นเป็นแรงกระตุ้นที่เคลื่อนคุณผ่านความกลัวและทำลายกำแพงแห่งความลังเลใจที่มองไม่เห็น เมื่อคุณตัดสินใจว่าคุณจะผลักดันไปข้างหน้า การกลืนปลาทองจะไม่เป็นปัญหาอีกเลย ที่จริงแล้วคุณอาจได้รู้รสชาติของปลา ขอจบบทที่หกเรื่องปลาทองไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า ในบทที่เจ็ด เด็กน้อยกับไอศกรีม สวัสดีค่ะ